คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เด่นในเรื่องของการงานค่ะ เรียกว่าช่วงนี้นะ คุณมีโอกาสที่จะเติบโต มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงช่วงนี้นะคะ หากใครคิดจะเปลี่ยนงานนะคะ ไปทำงานตัวใหม่ไปยังสถานที่ใหม่ๆ รวมถึงการลงทุนต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมด้วยส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ตรงนี้นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ ความใจดีความใจกว้างของคุณเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณเดือดร้อน แล้วคุณไม่ควรที่จะไปรับปากนะคะ หรือไปรับภาระช่วยเหลือการเงินให้กับคนอื่น โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม เพราะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนตรงนี้นะ บอกเลยค่ะ ระวังให้มากๆเลยทีเดียว โชคลาภค่ะ มีเข้ามาบ้างนะไม่มากนักนะคะ แต่ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่นะ อาจจะมีการผิดอกผิดใจกับแฟนในเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือการออกสังคมนะคะ ของคุณที่คุณอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงมากมายเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดกรณีที่คุณกับแฟนจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ส่วนคนโสดจะได้พบรักถูกใจได้พบคนถูกใจกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะแล้วคนที่เกิดวันนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ เป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ ความใจร้อนของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้คุณมีปัญหา หรืออาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินไปโดยไม่จำเป็น แล้วสุขภาพเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของโรคติดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเป็นโควิดนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้าง ส่วนเลขมงคลค่ะ เลขหนึ่ง เลขหก เลขแปด